แต่งกับไฮโซสินางเอกเป็นแฟนกับไฮโซสิเธอจะให้นางเอกไปเป็นแฟนกับช่างไฟเหรอ
เท่านั้นด้วย อืม ว่าเออ
แล้วอยู่ในทางธรรมพูดไม่ได้แต่งานนี้สัญญากับพี่ๆแล้วไง
ทางโลกแล้วอันเนี้ย
มันก็ต้องพูดได้แหละก็น่ารักเนาะก็ตรงๆดีว่าคบก็คือคบน่ารักอ่ะ
อืม น่ารักใช่ไหม
ผู้ชายดูดีแล้วเขาทุกอย่างมันพร้อมหมดแล้วอ่ะ
อืม พร้อมหมดแล้ว
เบลล่าก็เหลือแค่อย่างเดียวก็คือคู่เราก็แค่มองแล้วก็อิจฉาไปนะครับ
แล้วก็ยินดีด้วย
ไม่ค่ะ
ไหวอ่ะ
รอปาดหน้าเค้ก
แต่คน เอาละค่ะเมื่อวานนะคะ งานเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่เลยกับเบลล่า
เปิดตัวแฟนใช่ไหมฮะหมูดีใจจังเลยอิจฉาน่ะ
ใช่ค่ะแม่ อีสานเขาทำไมล่ะคะ
ก็ทำไมไม่เป็นเรา
ต้องเป็นแม่เท่านั้นเลยเหรอ
วิวชนินเจียวรานนท์
ใช่ค่ะ
หล่อน่ารัก
และเห็นเห็นเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ผู้ชายก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นดารา
ไปเจอกันบนเครื่อง
เอาเหรอ
มดดำเล่าให้ฟัง
อืม
ในรายการแฉบอกว่าไปเจอกันบนเครื่องแล้วก็ผู้ชายไม่รู้ว่าเป็นนางเอก
ค่ะ ผู้ชายจะไม่รู้เลยเหรอแม่เพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ เขาคุยภาษาอังกฤษกันนะ
เอาเหรอ
เออผู้ชายไม่รู้ว่าเป็นเป็นเป็นดาราเป็นนางเอก
เพราะว่าพวกนักธุรกิจนี่เขาจะไม่ค่อยสนใจเรื่องบันเทิง
ไม่ค่อยสนใจโทโทเจียวรานนท์ ซีพีเขาไม่ได้ติดซีรีส์เหมือนพวกเรานะเขาต้องทำงานงานของเขาคือธุรกิจทางบ้านนะเธอ
อืม เท่านั้น เออ ค่ะ แต่ทำไมเมื่อวานถึงอยากออกมาเปิดตัวเลย เพราะว่าเลื่อนมาละครั้งหนึ่ง
ก็วันนั้นงานงานทอดผ้าป่าไปบอกกับนักข่าวบอกว่าพูดไม่ได้อยู่ในวัดเออนั่นแหละ
พระป่า เออ งานนี้ต้องพูดแล้ว
มันเป็นเรื่องทางโลกแล้วอยู่ในทางธรรมพูดไม่ได้แต่งานนี้สัญญากับพี่ๆแล้วไง
เออ ทางทางโลกแล้วอันเนี้ย
มันก็ต้องพูดได้แหละก็น่ารักเนาะก็ตรงๆดีว่าคบก็คือคบ
อืม เหมาะสมกันไหมคะสำหรับคู่นี้สำหรับพี่เต๋า
ไม่ค่ะ
เพราะ
ควรจะเป็นพี่
เท่านั้น เอาดีๆ
<laughs> หมอ
เหมาะนะแม่เนาะ
หมอ
แล้วคนหลายๆคนเขาก็กลัวกันว่าแบบว่า อุ๊ยนางเอกกับไฮโซอีกแล้ว
ก็ปกตินะ
อืม
ก็นางเอกมันก็ต้องแต่งกับไฮโซสินางเอกเป็นแฟนกับไฮโซสิเธอจะให้นางเอกไปเป็นแฟนกับช่างไฟเหรอ
เท่านั้นด้วย อืม ไว้ไม่ได้
มันไม่ได้นะ
แต่หมายถึงว่าเขาก็บอกว่า อุ๊ยไฮโซก็จะไม่มีบ้านเล็กบ้านน้อยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกเธอไปคิดเอาเองหรือเปล่า
แต่แม่เสียงเบาลงนะเมื่อกี้
เออไม่หรอกเพราะว่าแหมเธอเขาก็รักดูรักเบลล่าอยู่นะ
อืม ค่ะ
ตามตลอดนะ
แม่ว่าคู่นี้จะได้มีการประกาศลั่นระฆังวิวาห์กันหรือเปล่า
มี
หรอ
มีข่าวดี
เหมาะสมสุดๆแล้ว
ใช่
พี่เต๋าดูเชียร์มากคู่นี้เพราะอะไรคะ
ใช่ น่ารักอ่ะ
น่ารักใช่ไหม
ผู้ชายดูดีแล้วเขาทุกอย่างมันพร้อมหมดแล้วอ่ะ
อืม พร้อมหมดแล้ว
เบลล่าก็เหลือแค่อย่างเดียวก็คือผู้ผู้ชายที่จะมาเติมเต็มชีวิต
แต่ดูเหมาะสมเนาะคู่สร้างคู่สมเลยแหละ
เขาเหมาะสมแล้ว
อืม
ถ้าเบลล่าไม่เอาก็เราก็รอปาดหน้าเค้กกันเถอะ
เออ ไม่แต่เหมือนใครๆหลายคนมันบรรดาแฟนแบบแบบบ้านต่างๆอ่ะดอมก็เชียร์คู่นี้กันมากเลยค่ะพี่เต๋า
ก็น่ารักไงผู้ชายผู้ชายน่ารักผู้ชายทำงานแล้วก็เป็นลูกลูกรู้สึกว่าจะเป็นลูกคนเดียวไหม
เป็นรุ่นเป็นรุ่นหลานของ
อ่าเป็นรุ่นหลานแล้วเป็นลูกคนเดียวนี่
อืม ค่ะ
ลูกชายคนเดียวด้วย
อืม
แล้วได้แฟนเป็นนางเอก
แม่คิดว่าจะปรับตัวกันยากไหมสำหรับคู่นี้
ไม่เห็นจะยากเลยเขาก็สนิทกันมาตั้งนานแล้วนี่
อืม แต่เขาก็ประกาศเพิ่งแต่เขาคบกันมาพักนึงแล้วนี่เหรอ
ก็ใช่ไง
ศึกษาดูใจ
ใช่ถูกต้องแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็แค่มองแล้วก็อิจฉาไปนะครับ
อืม แล้วก็ยินดีด้วย
ไม่ค่ะ
ไหวอ่ะ
รอปาดหน้าเค้ก
แต่คนร้ายนะคะ
<laughs> รอปาดหน้าเค้กเท่านั้น
อ่าแม่ฝากอะไรถึงเบลล่าหน่อยสิเร็ว
ไม่มีอยากจะฝากอะไรว่าอย่าเผลอ
เพราะอะไร
<laughs> อย่าเผลอ
<laughs>
เพราะว่าน้องน้องผู้ชายหล่อมากชาติตระกูลดีการศึกษาดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย
เท่านั้น อ่า
mindset น่ารักแล้วก็เป็นเด็กน่ารักอ่ะเห็นแล้วแบบเฮ้ย
อืม คู่ควรหรอ
เฮ้ย
แม่เสียงเป็นไร
เฮ้ยหลุดมาได้ยังไงเนี่ยเออทำไมไม่ตกถึงฉันบ้าง
<laughs> เออ
<laughs> เรามีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะฮะชื่อว่า Pocket Thio นะฮะหลายคนก็รู้จักกันแล้วนะฮะหลายคนก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าชอบ drink and drunk เนี่ยนะฮะแล้วก็จะมีปัญหาในเรื่องของเมาเพราะถ้าเกิดเราทานตัว Pocket Thio ก่อนที่เราจะไป drink เนี่ยนะฮะจะทำให้เราเนี่ยไม่เกิดอาการแฮงก์นะคุณผู้ชม และก็นอกจากนั้นเนี่ยสารสกัดจาก Pocket Thio ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการบำรุงตับด้วยเช่นเดียวกัน ง่ายๆเลยนะฮะทานแค่วันละเม็ดเท่านั้นนะฮะสำหรับ Pocket Thio นะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะฮะใครที่มีปัญหาเรื่องของไขมันพอกตับไปตรวจสุขภาพมาแล้วโดนคุณหมอด่าเนี่ยนะฮะต้องรีบเลยเพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้นานโอกาสที่จะเป็นมะเร็งมันมีสูง เราต้องดูแลสุขภาพของเรานะฮะตั้งแต่เนิ่นๆใครสนใจติดต่อนักธุรกิจฟูสตาร์ได้เลยครับ
ติดตามรายการเต๋าตอบทางโซเชียลของ TVPOOL ทุกช่องทางเลย